สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอมมี V Series รุ่นใหม่จากทาง vivo นะคะ มาใช้งานตัวกล้องให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ รุ่นนี้คือ vivo V สิบเก้า E ห้า จี นะคะ โหมดกล้องเนี่ยมีลูกเล่นที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ vivo V สิบเก้า E ห้า จี รุ่นนี้นะคะ แน่นอนว่าตามสไตล์ vivo นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้นะคะจะเหมือนรุ่นพี่ของเขาเลยอย่างตัว V ยี่สิบเก้า นะคะ ที่จะมีตัว Aura Light มาให้เราใช้งาน Feeling เหมือนแบบไฟดาราเลยนะคะ แล้วก็เวลาเติมแสงเนี่ยทำให้หน้าเราสวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ถ่ายยากๆอย่างแสงน้อยนะ พอเปิดไฟตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่แอมจะพาทุกคนไปใช้งานตัวกล้อง เดี๋ยวแอมให้ทุกคนได้ดูในส่วนการดีไซน์กันหน่อย เพราะว่าสีนี้เนี่ยทำออกมาเป็นพิเศษสำหรับรุ่น vivo V ยี่สิบเก้า E ห้า จี เลยนะคะ ถ้าดูพร้อมๆกันจะเห็นเลยว่า texture ฝาหลังของรุ่นนี้นะคะ สีพิเศษตัวนี้เนี่ยจะสวยมากๆเลย สีนี้มีชื่อว่า Ice Click Blue นะคะ ก็คือลวดลายของเขาเนี่ยจะเหมือนกับคริสตัลน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ยิ่งเวลาสะท้อนกับแสงแดดนะคะ ก็จะมีลวดลายสะท้อนออกมาเป็นลายสามมิติสวยมากๆเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ vivo ออกแบบฝาหลังออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ดูน่ารัก น่าใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ จะมี texture ฝาหลังที่เป็นลักษณะ matte แบบไม่ติดรอยนิ้วมือนะคะ แล้วก็จะมีประกายระยิบระยับค่ะ จะเป็นสีเขียวเข้มมากๆนะคะ จะมีความใกล้สีดำมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองตรงแสงเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะได้ดีไซน์ที่ดูเรียบหรูมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมี detail ที่ฝาหลังเนี่ยดูสวยงามด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่ารุ่นนี้ค่ะแตกต่างกับรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว V ยี่สิบเก้า ที่เราเพิ่งรีวิวไปอย่างไรบ้างในส่วนของการดีไซน์นะคะ จริงๆการดีไซน์จะต่างกันเล็กน้อย โอเคสีฝาหลังอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ารูปทรงเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะคะ ตรงที่ V ยี่สิบเก้า รุ่นพี่เขาเนี่ยจะมีการลงโค้งที่บริเวณฝาหลังค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะมีการออกแบบดีไซน์ให้เป็นแบบเหลี่ยม แต่ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยบางแล้วก็เบามากๆค่ะทุกคนใส่รวมเคสแล้วยังเบาอยู่เลยนะ ก็เลยทำให้ตัวนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการจับถือใช้งานจับถือได้ง่าย แล้วก็ถนัดมือมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าจอตัวนี้จะมีหน้าจอเล็กลงมากว่ารุ่นพี่เขานิดเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแยกไม่ออกแน่นอน แต่ว่าถ้ามาวางเทียบกันอาจจะดูออกค่ะ แต่ว่าถือว่าต่างน้อยมากๆ หรือเรียกว่าไม่ต่างเลยก็ได้ส่วนในเรื่องของหน้าจอตัวนี้ก็ต้องบอกว่าให้มาแบบไม่ขี้เหร่เลยนะคะ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หก จุดหกเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ AMOLED เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาเลย ก็เลยจะให้สีสันของหน้าจอที่ดูฉูดฉาดสดแล้วก็สวยงามนะคะ รวมทั้งจอลื่นด้วย เพราะว่าอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ไถฟีดดูคอนเทนต์ต่างๆบน Facebook นะคะ ได้แบบเพลินๆเลย แล้วก็การออกแบบหน้าจอของตัวนี้แอมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบ เพราะว่าถ้าดูไปพร้อมๆกันจะเห็นว่าขอบจอบางมากๆทั้งสี่ด้านเลยนะคะ บางหมดแล้วก็ใช้วิธีการเจาะตัวกล้องลงไปที่หน้าจอไม่ได้มีหยดน้ำมารบกวนสายตาแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็สายคอนเทนต์นะคะ รับรองว่าถูกใจ เพราะว่าตัวนี้รองรับ Netflix ที่ระดับ แอล วัน คุณดูแอปพลิเคชัน Streaming Netflix แบบเต็มความละเอียดได้ ดู YouTube ให้สีสันของภาพที่สวยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเสียงลำโพงดังมาก ถึงแม้ว่าจะให้ลำโพงมาตัวเดียวนะคะ แต่แอมรับประกันในเรื่องของความดังเลยนะคะ แล้วก็สามารถเร่งเสียงเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย เอาแบบดังแบบจุใจเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสว่างหน้าจอของรุ่นนี้แอมว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ตอบโจทย์คนชอบถ่ายภาพ เพราะว่าความสว่างหน้าจอเยอะ อย่างตอนนี้แสงเข้าเยอะมากๆ เหมือนแสงเราใช้งานกลางแจ้งทั่วๆไปค่ะ เห็นหน้าจอชัดเจน หรือว่าเวลาเปิดตัวกล้องออกมาถ่ายรูปใช้งานนะคะ ก็สามารถใช้งานแบบเห็นได้อย่างชัดเจน หน้าจอสว่างดีไม่ต้องเพ่งให้เมื่อยตาด้วยเครื่องนี้สเปคอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตัวรุ่นพี่ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่า Snapdragon หกเก้าห้า ที่ให้มาพร้อมกับเครื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่เลย ทำให้เราใช้งานในชีวิตประจำวันแอปพลิเคชันพื้นฐานได้แบบลื่นๆ ลื่นมากด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็พวกโหมดตัวกล้องต่างๆ ที่มีลูกเล่นเยอะๆ ตามสไตล์กล้อง vivo ซึ่งเครื่องนี้ลูกเล่นเยอะแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้โดยที่ลื่นไหลไม่มีปัญหาเลย แล้วก็แรมรอมเครื่องนี้ให้มาเยอะค่ะ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในส่วนของแรมเนี่ยสามารถขยายเพิ่มเติมได้อีก แปด กิกะไบต์ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้งานตัวกล้องแต่ละโหมดเนี่ยเครื่องนี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ รุ่นนี้สเปคตัวกล้องนะคะ จะเน้นแบบกล้องเยอะความละเอียดสูงจัดเต็มกล้องหน้ากล้องหลังเลย กล้องหลังเนี่ยกล้องหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ สามารถถ่าย ultra wide ได้ แล้วก็กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ จุดเด่นของในรุ่นนี้นะคะ ก็คือ V Series เนี่ยรอบนี้เขาจะมาพร้อมกับไฟที่ช่วยเติมแสงให้ใบหน้าเรา feeling แบบไฟดาราเหมือนเราพกไฟไปถ่ายรูปเองในสถานที่ต่างๆค่ะทุกคน ตัวนี้จะมีชื่อว่า Aura Light Portrait นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยรีวิวกันไปแล้วในตัว vivo วี ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งช่วยเติมแสงได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็เติมแสงในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ รอบนี้เขาจะทำตัวแสงไฟให้สว่างขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเติมแสงใบหน้าให้มันดูละมุนขึ้น รวมทั้งตัวสีของไฟเองเนี่ยก็สามารถเลือกเฉดสีได้นะคะ สามารถปรับเควินได้ว่าจะเป็นโทนขาว หรือว่าโทนเหลืองหลักๆ ปรับอยู่ได้ประมาณ ห้า ระดับค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มใช้งานตัวกล้องกันค่ะทุกคนแอมขอเริ่มที่ตัวกล้องหลังก่อนเลยนะ ทุกคนจะเห็นไหมว่าพอเข้ามาที่หน้าจอเนี่ยตัวกล้องจะจัดการแสงได้ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างสว่างนะคะ รวมทั้งโหมดการใช้งานในโหมดกล้องปกติเนี่ยก็จะมีโหมดที่เป็น Ultra Wide มาให้เราใช้งาน สามารถซูมเข้าได้นะคะ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ สิบเอ็กซ์ นะคะ ก็สามารถเลื่อนได้เลยบริเวณหน้าจอตรงนี้ค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัว Aura Light เนี่ยเขาจะอยู่ที่บริเวณด้านบนค่ะ เราสามารถเปิดเติมแสงได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นที่แสงเยอะมากๆ อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นที่แสงน้อยเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่าไฟตัวนี้เข้ามาช่วยได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ปรับสีได้ตามที่เราต้องการแบบที่แอมบอกไปนะคะ ทีนี้ลูกเล่นค่ะ ในโหมดปกติเนี่ยจะไม่มีพวกเอฟเฟกต์ beauty มาให้เราใช้งาน อันนี้น่าเสียดายนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะเซลฟี่ให้หน้าเราเนียนหน่อย แต่ก็จะเหมาะกับคุณผู้ชายค่ะ ที่เขาไม่ได้อยากได้ความเนียนมาก มีเอฟเฟกต์แสงไฟที่คล้ายๆไฟสตูดิโอหรือว่าแสงแดดที่พาดผ่านหน้าเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่มีใน vivo มาหลายๆรุ่นแล้ว รุ่นนี้ก็ยังคงใส่ให้อยู่นะคะ แล้วก็สามารถเลือกเล่นได้เลยตามที่เราต้องการค่ะ โดยรวมนะคะ แอมว่าเขาก็ถ่ายรูปออกมาได้คมชัดดี เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมีความละเอียดที่สูงนะคะ แต่ว่าต้องดูเรื่อง white balance นิดนึง เพราะว่าถ้าเจอแบบขาวๆ กำแพงขาวๆมากๆ หรือว่าแบบมีสีเขียวอยู่ในภาพด้วย white balance จะมีความงงอยู่นิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นแบบสีเหลืองปกติอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบฉากมีสีขาวมีสีเขียวด้วยก็จะมีนิดนึงสังเกตเห็นได้นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่มาก ถ่ายรูปออกมาได้คมแล้วก็สวยดี ทีนี้นะคะเรามาดูการใช้งานในโหมดคนดีกว่า โหมดนี้เป็นโหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจและแอมคิดว่าใครจะซื้อโทรศัพท์มือถือ vivo น่าจะซื้อเพราะโหมดนี้เนี่ยแหละ เพราะว่ามันจัดเต็มกว่ามือถือรุ่นอื่นๆในท้องตลาดค่อนข้างมาก อย่างแรกเลยก็คือไฟที่ให้มาเติมแสงเนี่ยมันใช้งานกับโหมดนี้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเปิดไฟออร่าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับในเรื่องของความสว่างได้ แล้วก็ปรับในเรื่องของสีของไฟได้นะคะ อย่างที่แอมบอกไปค่ะ แล้วก็ในโหมดนี้จะมีลูกเล่นหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสไตล์ ในส่วนของการปรับแต่งใบหน้าสวย หรือว่าการปรับระยะ F หรือว่าการเลือกรูปแบบโบเก้ที่อยู่บริเวณฉากหลังเราให้มันเป็นรูปดาวรูปหัวใจ อันนี้ในรุ่นนี้สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไปไม่ได้ก็คือการใช้งานในโหมดคนใน vivo รุ่นก่อนๆเราไม่สามารถใช้งานโหมดกลางคืนซ้อนกับโหมดคนได้ แต่ว่าพอเป็น vivo ในช่วงปีหลังๆ ก็คือตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเนี่ยเขายกโหมดกลางคืนมาไว้ในโหมดนี้เลยเห็นไหมว่าจะมีรูปพระจันทร์อยู่ทำให้เราถ่ายรูปในที่แสงน้อยเนี่ยก็ยังคงใช้เอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกันได้นะคะ แล้วก็ถามว่าอะไรนะคะที่แตกต่างจาก vivo รุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ วี ยี่สิบเก้า ที่เราเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้ในส่วนของตัวกล้องนะ แอมเจออยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของสไตล์การถ่ายภาพคนค่ะ ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันมีฟิลเตอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ก็คือการถ่ายภาพคนในที่แสงน้อย แต่แอมคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง วี ยี่สิบเก้า ก็น่าจะอัปเดตในส่วนนี้เพิ่มเข้ามานะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ก็มีมาให้เลยพร้อมใช้นะคะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ ที่จะทำงานร่วมกับไฟ Aura Light Portrait ค่ะทุกคน นอกจากทำงานร่วมกันแล้วนะ เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ต่างๆที่อยู่บริเวณหน้าจอได้ด้วยนะ ก็คือกดไปที่เอฟเฟกต์ตัวนี้เห็นปะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มันทำให้การถ่ายภาพมันดูน่ารักขึ้นนะ ยิ่งถ่ายกับไฟที่เป็น แอล อี ดี ข้างหลังแอมแบบนี้นะ ยิ่งถ่ายออกมาสวยเลยค่ะทุกคน มาต่อที่โหมดกลางคืนนะคะ โหมดกลางคืนเนี่ย อันนี้แอมว่าเน้นถ่ายวิวซะส่วนใหญ่ เพราะว่าไม่ได้ทำงานร่วมกับไฟ Aura Light Portrait นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานตัวไฟเปิดไฟแสงออร่าให้ใช้งานร่วมกับโหมดคน เพราะอย่างที่บอกว่าเขามีโหมดกลางคืนใส่มาให้ในโหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นโหมดกลางคืนก็เน้นถ่ายวิวทั่วๆไปใช้งานกล้อง Ultra Wide ได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงพิเศษสำหรับโหมดกลางคืน ซึ่งก็จะเหมือนกับพวกตัวท็อปเลยของ vivo นะคะ แล้วก็ใน V Series แน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีครบทุกตัว ซึ่งเอฟเฟกต์แต่ละตัวสวยมากๆ ทำให้ถ่ายวิวได้ดูสวยมากขึ้น แล้วก็ดูมี detail มีแสงเงา มีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ โหมดอื่นๆกันบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากจะถ่ายรูปเต็มความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล คุณก็ใช้โหมดความละเอียดสูงได้เลย ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปในท้องตลาดที่จะมีโหมดความละเอียดสูงมาให้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะไม่ได้มีโหมดถ่ายดวงดาวมาให้ แต่ว่าโหมดสำหรับถ่ายพระจันทร์ยังคงมีมาให้เราเล่นแล้วก็ใช้งานอยู่ค่ะ แล้วก็มีคนถามแอบว่าเวลาถ่ายกล้องหน้ากับกล้องหลังพร้อมกันเนี่ยทำยังไง ต้องเข้ามาในส่วนเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกมุมมองคู่แบบนี้ มันจะขึ้นเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกัน คุณก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของคุณได้เลยนะคะ มาต่อกันที่กล้องหน้านะคะ ทุกคน กล้องหน้าของเครื่องนี้นะคะ มันชัดมากๆ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะทุกคน แล้วก็สีดี สีตรงนะ กับสีเดียวกับที่ตาเราเห็นเลย เป็นสีตามธรรมชาติที่เราใส่อยู่ในตอนนี้ อย่างเช่น ทาหน้าสีชมพู หน้าก็จะเป็นสีชมพู ทาปากสีแดง ตอนนี้หน้าก็จะเป็นแบบปากสีแดง อมชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงเป๊ะนะคะ แล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหลักเนี่ย ก็จะมีระยะให้เราเลือกใช้งานนะคะ ก็เนี่ยสามารถเลือกซูมได้แล้วก็ detail ต่างๆบนใบหน้าก็คือเห็นหมดนะคะ ในโหมดนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีโหมด Beauty มาให้ มันจะมีแค่พวกเอฟเฟกต์แสงอย่างเดียว อันนี้คือตามสไตล์กล้องหน้าของ vivo เลยนะ ฉะนั้นคุณผู้ชายหายห่วงในเรื่องของการใช้ได้เลย คุณไม่น่าปลอมแบบเนียนจนแบบไม่เห็นรูขุมขนแน่นอน สามารถใช้ได้ถ่ายคม ถ่ายชัด แล้วก็ถ่ายสวยนะคะ แต่ว่าจะแอบขัดใจคุณผู้หญิงนิดหน่อย ถ้ารู้สึกว่าขัดใจให้รีบเลื่อนไปที่โหมดภาพบุคคลนะคะ โหมดภาพบุคคลก็จะมีพวกฟิลเตอร์ พวกใบหน้าสวยมาคุมให้เราดูสวยขึ้นนะคะ อย่างเช่น เลือกเป็นโหมดธรรมชาติเนี่ยหน้าก็จะดูเนียนขึ้นทันทีทันตาเห็นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลไปว่าอุ๊ยถ่ายออกมาแล้วมันจะเห็นรอยยับบนใบหน้านะ ถ่ายในโหมดคนยังไงก็สวยค่ะ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์ที่เป็นสไตล์แสงต่างๆนะคะ ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มเติม อันนี้คือข้อดีของกล้องโทรศัพท์มือถือ vivo นะคะ ที่แอมรู้สึกว่าแอมชอบมากๆ มันสามารถปรับความเข้มของฟิลเตอร์แยกกันระหว่างในส่วนของสีของฟิลเตอร์ แล้วก็ในส่วนของเครื่องสำอางได้ ทุกคนดูที่หน้าจอพร้อมกันตอนนี้ว่า อันนี้แอมเลือกเป็นฟิลเตอร์อยู่นะ เราก็สามารถเลือกได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าการแต่งเครื่องสำอางบนใบหน้ามันแน่นไป เราก็สามารถเลือกลดแค่เฉพาะส่วนของเครื่องสำอางได้เห็นปะสีดวงตาสีบนแก้มก็จะลดลงทันทีค่ะ สามารถเลือกแบบนี้ได้เลย แยกกันได้เลยแล้วก็ฟิลเตอร์แสงอื่นๆที่อยู่ในโหมดปกติ สามารถใช้งานร่วมกันแบบนี้ได้ คือทับเข้าไปอีกทีนึงเลยได้นะคะ แล้วก็มีฟิลเตอร์แสงที่อยู่ในโหมดปกติที่เป็นพวกแสงรุ้งหรือว่าแสงแดดพาดผ่านอะไรแบบนี้ ก็สามารถเลือกใช้งานพร้อมกันได้ค่ะทุกคน รวมทั้งในโหมดนี้นะคะ ก็จะมีระยะของ F นะคะ ก็คือระยะหน้าชัดหลังเบลอ ให้เราสามารถปรับใช้งานร่วมกันได้ เผื่ออยากถ่ายเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ เสียอย่างเดียว อันนี้คือเรื่องที่หลายๆคนพูดพร้อมกับแอมเลยว่า เครื่องนี้มันดีมากๆเลยที่มีไฟ Aura Portrait มา เสียดายน่าจะมีไฟ Aura Portrait ที่ตัวกล้องหน้าด้วย เออ อันนี้แอมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเติมแสงกล้องหน้าด้วยได้ ยิ่งตอนกลางคืนนะ เซลฟี่สนุก เซลฟี่ไม่หยุดแน่นอน วิดีโอกันบ้างนะคะ วิดีโอของรุ่นนี้จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี นะคะ ไม่ได้ถึงระดับ โฟร์ เค แล้วก็พวกลูกเล่นต่างๆที่เกี่ยวกับการใส่เอฟเฟกต์แสงที่เป็นเหมือน LUT สี พวกฟิลเตอร์แสงต่างๆตอนถ่ายวิดีโอเนี่ย มีมาให้ใช้งานเหมือนกับตัวรุ่นพี่นะคะ มีโหมดใบหน้าสวยมาให้ใช้งานเหมือนกัน มีกันสั่นมาให้เราใช้งาน แต่ว่ากันสั่นเนี่ยไม่สามารถปรับระดับได้ สามารถใช้งานได้แค่ระดับเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าแอมพูดเนี่ยน่าจะเห็นภาพไม่ชัดเจน เดี๋ยวแอมขึ้นวิดีโอกล้องหน้าเทียบให้ดูดีกว่าว่า โอเค กล้องหน้าเป็นยังไง กล้องหลังกันสั่น เวลาเปิด เวลาปิดกันสั่นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะคะของ vivo V ยี่สิบเก้า อี ห้า จี ค่ะ ก็อย่างที่แอมบอกเลยว่าหน้าเขาจะดูแบบเนียนสวยมากๆนะคะ อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์แบบคลาสสิกหรือว่าแบบธรรมชาติก็ได้นะคะ ผ่านตัวกล้องของ vivo แล้วก็ถ่ายแบบกล้องปกติเลย แล้วก็ตัวกล้องเวลาถ่ายวิดีโอค่ะ ก็สามารถซูมเข้ามาดูแบบนี้ ซูมออกมาแบบนี้ได้ด้วย feeling เหมือนเราถ่าย ไอ จี Story เนี่ยแหละ แล้วก็ซูมเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยเห็นปะ หน้าเนียนใสกิ้งมากๆค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทุกคนได้เห็นวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนว่าการสั่นของเขาอะมันกันสั่นได้นิ่งมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกระดับแบบตัว วี ยี่สิบเก้า ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ไม่ได้นะ แต่ว่าโดยรวมที่ให้มามันก็นิ่งเพียงพออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จริงๆ คือเขาก็มี โอ ไอ เอส เนี่ยแหละที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการกันสั่นเหมือนกันเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นคนที่แบบมือสั่นนิดนึงเนาะ แล้วก็แบบต้องการจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวนี้มันเข้ามาช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็ตัวกล้องหน้าวิดีโอของเครื่องนี้ค่ะ แอมว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบพลาดไม่ได้เลย แอมรู้สึกว่ามันเป็นกล้องหน้าที่ชัด แล้วก็พอใส่ฟิลเตอร์ให้ใบหน้าสวยอย่างตอนนี้คือใส่อยู่ ภาพก็ยังดูคมมากๆ ถ้าเทียบกับการใส่ฟิลเตอร์ใน ไอ จี แอมว่าตัวกล้องเนี้ยมันถ่ายออกมาแล้วสวยกว่านะคะ แล้วก็ภาพดูคมกว่าด้วย แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ชอบอัดคลิป TikTok อะค่ะ แล้วรู้สึกว่าคลิป TikTok พอใส่ฟิลเตอร์ไปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยากได้ชัดกว่านี้ ก็แนะนำว่ากล้อง vivo ของเขาอะที่เป็นกล้องหลักอะแล้วใส่ฟิลเตอร์ให้ใบหน้าสวยเข้าไปอะไม่ต้องปรับเพิ่มนะ แค่เลือกโหมดธรรมชาติค่ะ คือถ่ายออกมาก็คือสวยเลย ทีนี้สาย Vlog ค่ะ ที่ไม่รู้จะตัดต่อคลิปเองยังไง เขาก็มีโหมดหนังสั้นที่เราสามารถโหลด preset ต่างๆมาถ่ายตามได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกับตัว วี สิบเก้า เลยนะคะ มีลูกเล่นในโหมดของตัวกล้องมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าหลักๆคือโหมดพื้นฐานที่แบบเป็นพวกเอฟเฟกต์ให้ใบหน้าสวย หรือว่าพวกสีสันการแต่งใบหน้า หรือว่าการแต่งพวกสไตล์ต่างๆ รุ่นนี้มีมาให้จัดเต็มไม่น้อยหน้าแล้วก็ไม่แพ้กันเลย สุดท้ายนี้จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะทุกคนแบตเตอรี่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ถึง ห้าพัน นะ แต่ก็ให้มาสูงถึง สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ อาจจะใช้งานได้ หนึ่ง วัน พอดีพอดีแบบพอดีมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไป ยังไงใน หนึ่ง วันนะหายห่วงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือมาพร้อมกับการชาร์จเร็วแบบ flash charge อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะคะ แอมลองจับเวลาแล้วก็ชาร์จดูนะ มันจะขึ้นได้แบบรวดเร็วมากในช่วงแรกนะคะ แล้วก็จะขึ้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่ง นาทีอะแบตเตอรี่จะขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคุณจะใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงแน่นอนในการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับวันนี้นะคะ ที่เรานำ vivo V ยี่สิบเก้า E ห้า จี เครื่องนี้นะคะ มาถ่ายภาพให้ทุกคนได้ดูทีละโหมดเลยจะได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจตอนที่กำลังจะซื้อเครื่องนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมแบตเตอรี่ที่อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์อย่างที่แอมบอกทุกคนไป แล้วก็รองรับการใช้งาน ห้าจี นะคะ ถ้าใส่ซิม ห้าจี เนี่ยก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตได้ลื่นไหลมากๆ แล้วก็เป็นเครื่องที่ถ่ายภาพสนุกมากๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย